สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูมายอีกครั้งในรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 วันนี้ครูมายจะพาเด็กๆทุกคนไปทำกิจกรรม แต่งประโยคจากคำที่กำหนดให้ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มทำกิจกรรมกัน ครูมายจะพาเด็กๆไปทบทวนความรู้ในเรื่องของประโยคกันอีกครั้งค่ะ ประโยคคือการนำคำตั้งแต่สองคำขึ้นไปมาเรียงต่อกันให้มีความหมาย และทำให้เราทราบว่า ใคร ทำอะไร ที่ไหน อย่างไร ว่าแต่เด็กๆยังจำกันได้อยู่ไหมคะ ว่าประโยคประกอบไปด้วยอะไรบ้าง เยี่ยมเลยค่ะ ประโยคประกอบไปด้วย ประธาน กริยา และกรรม ประธานนะคะก็คือ คน สัตว์ หรือว่าสิ่งของต่างๆก็ได้ค่ะ ส่วนกริยานะคะ กริยาจะเป็นอาการที่แสดงออกมานะคะ อย่างเช่น วิ่ง เดิน กระโดด เต้น ร้อง นอน ดื่ม กิน หรืออาจจะเป็นกริยาอื่นๆก็ได้ค่ะ เช่น นั่ง ปีน เล่น อะไรแบบนี้ก็ได้ค่ะเด็กๆ และยังมีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ที่เป็นกริยา ส่วนกรรมนะคะ กรรมคือผู้ที่ถูกกระทำ ผู้ที่ถูกกระทำนะคะ ก็อาจจะเป็นคน สัตว์ หรือว่าสิ่งของก็ได้ค่ะ เพื่อให้เด็กๆเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างแรกนะคะ แม่ถือปิ่นโต จากประโยคนี้เด็กๆสามารถตอบได้ไหมคะว่าประธานคืออะไร ใช่แล้วค่ะ ประธานคือแม่ เมื่อกี้นะคะ ครูไม้บอกเด็กๆไปว่า ประธานสามารถเป็นได้ทั้งคน สัตว์ หรือว่าสิ่งของเลยใช่ไหมคะ จากประโยคนี้นะคะ ประธานก็คือแม่ ซึ่งแม่ก็คือคนนั่นเองค่ะ ส่วนกริยาหรือว่าอาการที่แสดงออกมานะคะ จากประโยคนี้เนี่ย แม่กำลังทำอะไรอยู่คะเด็กๆแม่กำลังถือใช่ไหมคะ แล้วแม่ถืออะไรคะ แม่ถือปิ่นโตนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะ ปิ่นโตจะทำหน้าที่เป็นกรรม เพราะว่ากำลังถูกแม่ถืออยู่ ดังนั้นนะคะ ประโยคนี้ แม่เป็นประธาน ถือเป็นกริยา และปิ่นโตเป็นกรรมค่ะ อีกหนึ่งตัวอย่างนะคะเด็กๆ ประโยคนะคะก็คือ แมวกินปลา จากประโยคนี้เด็กๆสามารถตอบได้ไหมคะว่าประธานคืออะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ประธานก็คือแมว แล้วกริยาล่ะคะเด็กๆกริยาก็คือกิน ถ้าครูมายพูดว่า แมวกิน เด็กๆรู้เรื่องไหมคะ ยังไม่รู้ใช่ไหมคะว่าแมวกินอะไร เพราะฉะนั้นนะคะ ประโยคนี้จึงต้องมีกรรมมารองรับค่ะ นั่นก็คืออะไรคะเด็กๆ อะไรที่โดนแมวกินเอ่ย ใช่แล้วค่ะ ปลานั่นเอง ปลานะคะจะเป็นกรรมค่ะ เพราะว่าโดนแมวกินนะคะ จากประโยคนี้ แมวเป็นประธาน กินเป็นกริยา และปลาเป็นกรรม เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ และสำหรับกิจกรรมแต่งประโยคจากคำที่กำหนดให้ในวันนี้นะคะ ครูไม้จะมีคำกำหนดมาให้เด็กๆค่ะ และให้เด็กๆทุกคนนะคะ ได้ฝึกนำคำไปแต่งให้เป็นประโยคค่ะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ ในประโยคของเราจะต้องมีประธาน กริยา และกรรมค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกิจกรรมกันเลยค่ะ ข้อแรกนะคะ คำที่กำหนดมาให้คือคำว่า ตำรวจค่ะ เด็กๆสามารถนำคำว่าตำรวจไปแต่งเป็นประโยคได้ว่ายังไงบ้างคะ โอ้โห ตอนนี้เนี่ยเด็กๆแต่ละคนก็สามารถนำคำว่าตำรวจไปแต่งเป็นประโยคได้เยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะ สำหรับคำว่าตำรวจนะคะ ที่ครูมายแต่งออกมาให้เป็นประโยคนะคะ ครูมายจะได้เป็นประโยคว่า ตำรวจจับโจร จากประโยคนี้เด็กๆตอบได้ไหมคะว่าประธานคืออะไร ใช่แล้วค่ะ ประธานก็คือตำรวจ แล้วกริยาล่ะคะ กริยาคืออะไรเอ่ย กริยาคือจับ แล้วกรรมล่ะคะ กรรมคืออะไรคะ กรรมก็คือโจร จากประโยคนี้นะคะ ตำรวจเป็นประธาน จับเป็นกริยา และโจรเป็นกรรม เด็กๆลองสังเกตดูนะคะ ประโยคที่ครูมายแต่งนะคะ จะมีทั้งประธาน กริยา และกรรมเลยค่ะ เป็นยังไงคะเด็กๆ แค่ข้อแรกก็ง่ายๆเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูข้อถัดไปกันเลยค่ะ ข้อนี้นะคะ คำที่กำหนดให้คือคำว่านม เด็กๆสามารถนำคำว่านมไปแต่งเป็นประโยคได้ว่ายังไงบ้างคะ ครูไม้นะคะนำคำว่านมไปแต่งเป็นประโยคได้ว่า น้องดื่มนม จากประโยคนี้นะคะ ประธานก็คือน้อง ดื่มนะคะจะเป็นกริยาค่ะ ถ้าครูไม้แต่งประโยคแค่น้องดื่มแบบนี้เด็กๆเข้าใจไหมคะ เด็กๆไม่เข้าใจใช่ไหมคะ แสดงว่าประโยคนี้เนี่ยเราต้องมีกรรมมารองรับด้วยนะคะ ซึ่งกรรมของเราก็คือคำว่านมค่ะ ดังนั้นนะคะ ประโยคนี้ จะมีน้องเป็นประธาน มีคำว่าดื่มเป็นกริยา และมีคำว่านมเป็นกรรมค่ะ ข้อถัดไปนะคะ เป็นคำว่าผ้าพันคอ คำว่าผ้าพันคอ เด็กๆสามารถนำไปแต่งเป็นประโยคได้ไหมคะ เด็กๆสามารถนำไปแต่งเป็นประโยคได้ ครูไม้ก็สามารถนำไปแต่งเป็นประโยคได้เหมือนกันค่ะ ครูไม้ได้เป็นประโยคว่า ย่าถักผ้าพันคอ จากประโยคนี้เด็กๆสามารถตอบได้ไหมคะว่าประธานคืออะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ประธานก็คือย่า แล้วกริยาล่ะคะเด็กๆกริยาคืออะไรเอ่ย กริยาก็คือถัก และกรรมล่ะคะกรรมคือผ้าพันคอนั่นเอง จากประโยคนี้ประธานนะคะก็คือย่านะคะ ส่วนกริยาคือถักและกรรมคือผ้าพันคอค่ะ ถัดไปนะคะเด็กๆ คำที่กำหนดให้ก็คือคำว่าส้ม ครูไม้นะคะนำคำว่าส้มมาแต่งเป็นประโยคได้ว่า พี่กินส้ม จากประโยคนี้นะคะ ประธานก็คือพี่ กริยานะคะก็คือกิน และกรรมนะคะก็คือส้มค่ะ ประโยคนี้มีพี่เป็นประธาน กินเป็นกริยา และส้มเป็นกรรม เด็กๆลองสังเกตอีกครั้งหนึ่งนะคะ ประโยคนี้ของครูไม้จะมีทั้งประธาน กริยา และกรรมเลยค่ะ ข้อถัดไปนะคะ ข้อนี้เด็กๆเห็นภาพอะไรคะ เด็กๆเห็นเป็นภาพแมว แล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่าแมวมีสระหรือว่ามีพยัญชนะอะไรบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ มีสระแอ มอม้า วอแหวน แมว สะกดว่า มอแอ วอ แมว เยี่ยมมากๆเลยค่ะเด็กๆ แล้วเด็กๆสามารถนำคำว่าแมวไปแต่งเป็นประโยคได้ว่ายังไงบ้างคะ โอ้โห ตอนนี้เด็กๆทุกคนก็สามารถนำคำว่าแมวไปแต่งเป็นประโยคได้เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ครูมายก็สามารถนำคำว่าแมวไปแต่งเป็นประโยคได้ค่ะ ครูมายแต่งเป็นประโยคได้ว่า ป้าเลี้ยงแมว จากประโยคนี้นะคะ ประธานคืออะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ ประธานก็คือป้า แล้วกริยาล่ะคะ กริยาของประโยคนี้คืออะไรคะ กริยาก็คือเลี้ยง แล้วกรรมล่ะคะ ใช่แล้วค่ะ กรรมก็คือแมว ประโยคนี้นะคะ มีป้าเป็นประธาน มีเลี้ยงเป็นกริยา และมีแมวเป็นกรรมค่ะ ข้อถัดไปนะคะ ข้อนี้เด็กๆเห็นภาพอะไรคะ เด็กๆเห็นภาพลิง แล้วเด็กๆตอบครูมายได้ไหมคะว่าคำว่าลิงมีพยัญชนะหรือว่ามีสระอะไรบ้างคะ เยี่ยมเลยค่ะ คำว่าลิงมีลอลิง สระอิ งองู ลิง สะกดว่า ลอ อิ งอ ลิง เด็กๆเยี่ยมมากๆเลยค่ะ สามารถสะกดคำว่าลิงได้ถูกต้องด้วย แล้วเด็กๆสามารถนำคำว่าลิงไปแต่งเป็นประโยคได้ว่ายังไงบ้างคะ เด็กๆสามารถนำไปแต่งเป็นประโยคได้เยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะ ครูมายนำคำว่าลิงไปแต่งเป็นประโยคได้ว่า ลิงกินกล้วย จากประโยคนี้ประธานก็คือลิง กริยานะคะก็คือกิน และกรรมนะคะก็คือกล้วยนั่นเองค่ะ ข้อถัดไปค่ะ ข้อสุดท้ายแล้ว ข้อนี้เด็กๆสังเกตเห็นภาพอะไรคะ เด็กๆสังเกตเห็นภาพดอกไม้ แล้วเด็กๆสามารถตอบครูมายได้ไหมคะว่าคำว่าดอกไม้ มีสระ มีพยัญชนะ และมีวรรณยุกต์อะไรบ้างคะ มีดอเด็ก ออ่าง กอไก่ สระไอไม้มลาย มอม้า และไม้โท เยี่ยมเลยค่ะเด็กๆ คำว่าดอกไม้สะกดว่า ดออกอดอ มอไอไม้ไม้โทไม้ ดอกไม้ แล้วเด็กๆสามารถนำคำว่าดอกไม้ไปแต่งเป็นประโยคได้ว่ายังไงบ้างคะ ครูมายก็สามารถนำคำว่าดอกไม้ไปแต่งเป็นประโยคได้ค่ะ ครูมายแต่งได้เป็นประโยคว่า แม่ซื้อดอกไม้ จากประโยคนี้นะคะ ประธานก็คือแม่ แล้วกริยาล่ะคะเด็กๆ กริยาคืออะไรคะ กริยาก็คือซื้อ แล้วกรรมล่ะคะ กรรมก็คือดอกไม้ จากประโยคนี้นะคะ แม่เป็นประธาน ซื้อเป็นกริยา และดอกไม้เป็นกรรมค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆได้ทำกิจกรรมแต่งประโยคจากคำที่กำหนดให้กันไปแล้วเด็กๆมีความรู้ความเข้าใจมากยิ่งขึ้นแล้วใช่ไหมคะ แสดงว่าใบงานที่ครูมายเตรียมมาให้เด็กๆได้ฝึกทำในวันนี้เด็กๆทุกคนจะต้องตอบได้ถูกต้องทุกข้ออย่างแน่นอนค่ะ ใบงานวันนี้นะคะคือใบงานเรื่องแต่งประโยคจากคำที่กำหนดให้ เด็กๆนะคะเขียนคำและนำไปแต่งให้เป็นประโยคที่มีใจความสมบูรณ์ค่ะ มีทั้งหมด 4 ข้อด้วยกัน เด็กๆอย่าลืมนะคะในประโยคของเราจะต้องมีประธาน กริยา และกรรมค่ะ เด็กๆสามารถฝึกทำไปพร้อมๆกับครูมายได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มที่ข้อแรกกันเลยค่ะ ข้อที่1นะคะเด็กๆลองสังเกตที่ภาพนะคะเด็กๆเห็นเป็นภาพอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะภาพกระต่ายแล้วเด็กๆสามารถตอบได้ไหมคะว่าคำว่ากระต่ายมีพยัญชนะสระและวรรณยุกต์อะไรบ้าง มีกอไก่ รอเรือ สระอะ ตอเต่า ไม้เอก สระอาและ ยอยักษ์เยี่ยมมากๆเลยค่ะแล้วเด็กๆสามารถนำคำว่ากระต่ายไปแต่งเป็นประโยคได้ว่ายังไงบ้างคะ ครูไม้นะคะสามารถนำคำว่ากระต่ายไปแต่งเป็นประโยคได้ว่า ฉันเลี้ยงกระต่าย เด็กๆลองสังเกตนะคะประโยคที่ครูไม้แต่งนะคะมีฉันเป็นประธาน เลี้ยงเป็นกริยาและกระต่ายเป็นกรรม เด็กๆสามารถแต่งประโยคให้แตกต่างจากครูไม้ได้นะคะ ข้อถัดไปนะคะข้อที่2ข้อนี้จากภาพเด็กๆสังเกตเห็นเป็นภาพอะไรคะ เด็กๆสังเกตเห็นเป็นภาพคุณครูแล้วเด็กๆสามารถตอบได้ไหมคะว่าคำว่าคุณครูมีพยัญชนะสระหรือว่าวรรณยุกต์อะไรบ้างคะ มีคอควาย สระอุ นอ นออะไรคะเด็กๆนอหนูหรือว่านอเนน นอเนนแล้วก็ คอควาย รอเรือและสระอู คุณครูสะกดว่าคออุนอคุณ คอรออูครูคุณครู แล้วจากคำว่าคุณครูเด็กๆสามารถนำไปแต่งเป็นประโยคได้ว่ายังไงคะ ครูมายนะคะนำคำว่าคุณครูไปแต่งเป็นประโยคได้ว่า คุณครูสอนหนังสือ จากประโยคนี้นะคะ มีคุณครูเป็นประธาน สอนเป็นกริยา และหนังสือเป็นกรรมค่ะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ เด็กๆสามารถแต่งประโยคให้แตกต่างจากครูมายได้ และประโยคที่เด็กๆแต่งนะคะ จะต้องมีประธานกริยาและกรรมค่ะ ข้อถัดไปนะคะ ข้อที่ 3 จากภาพนะคะ เด็กๆสังเกตเห็นเป็นภาพอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ภาพดินสอ แล้วคำว่าดินสอ มีพยัญชนะ สระหรือว่าวรรณยุกต์อะไรบ้างคะ มีดอเด็ก สระอิ นอหนู สอเสือ และ ออ่าง เด็กๆคะคำว่าสอนะคะ ออ่างที่เด็กๆเห็นนะคะ จะทำหน้าที่เป็นสระค่ะ ก็คือสระอค่ะ ดังนั้นนะคะคำว่าดินสอเราจึงสะกดได้ว่า ดออินอดิน สออสอ ดินสอ แบบนี้ค่ะ เด็กๆสามารถนำคำว่าดินสอไปแต่งเป็นประโยคได้ว่ายังไงบ้างคะ ครูมายนะคะแต่งเป็นประโยคได้ว่า ฉันซื้อดินสอ เด็กๆสังเกตนะคะ ประโยคที่ครูมายแต่งนะคะ มีฉันเป็นประธาน ซื้อเป็นกริยา และดินสอเป็นกรรมค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ 4 เด็กๆสังเกตเห็นภาพอะไรคะ เด็กๆสังเกตเห็นภาพตุ๊กตา แล้วเด็กๆทราบไหมคะว่าคำว่าตุ๊กตา มีพยัญชนะ สระหรือว่าวรรณยุกต์อะไรบ้างคะ มีตอเต่า สระอุ ไม้ตรี กอไก่ ตอเต่า และสระอา เยี่ยมเลยค่ะ เด็กๆสามารถนำคำว่าตุ๊กตาไปแต่งเป็นประโยคได้ว่ายังไงบ้างคะ ครูมายนะคะนำคำว่าตุ๊กตาไปแต่งเป็นประโยคได้ว่า น้องมีตุ๊กตา ประโยคที่ครูมายแต่งนะคะ มีน้องนะคะเป็นประธาน มีเป็นกริยา และตุ๊กตาเป็นกรรมค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ใบงานที่เด็กๆได้ฝึกทำกันไป ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ วันนี้นะคะเด็กๆก็มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของประโยคมากยิ่งขึ้นแล้ว และเด็กๆนะคะยังได้รู้จักคำรู้จักประโยคเพิ่มมากขึ้นอีกด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะเด็กๆสามารถแต่งประโยคให้เป็นประโยคที่มีใจความสมบูรณ์กันได้แล้วใช่ไหมคะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ เด็กๆทุกคนอย่าลืมกลับไปฝึกฝน ทบทวน ฝึกอ่านและฝึกเขียนกันบ่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้ครูมายก็มีบทเรียนมาฝากเด็กๆเพียงเท่านี้ ไว้ครั้งต่อไปครูมายจะมาให้ความรู้ในเรื่องอะไร อย่าลืมติดตามนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ